กระทรวง นะครับมาร่วมแห่
ธรรมสัญจรบ้านดงห้วยเปือ
รอบอุโบสถแล้วแล้วเขาก็มารวมถวายน้ำกันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดยังไม่เขากินปลาก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ย พี่ออยิ้มอ่ะพี่ตังตังแจกแล้ว น้ำน้ำส้มนะคะน้ำส้มอ่ะหยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
ของหนึ่งจะอยู่ทาง
น้ำส้มน้ำส้ม
ทางหลังของกองอำนวยการ
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย อ่าค่ะพี่ตังตัง
นะครับ
วันนี้ร้านศิริวัฒน์มาแจกน้ำส้มเด้อ อ่ะน้ำส้มน้ำส้ม น้ำส้มจ้าน้ำส้ม จ้ามันแจกบ่ไหวแหละไอ้ผู้นึงผู้นึงก็หยิบเอาแล้ว จ้า หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย ทำน้ำส้มเด้อ หยิบเอาโลดเด้อแจกคือสิบ่ไหวแล้วล่ะมันบ่คู่กันแล้ว มาเด้อแจกบ่ไหวแล้วหยิบเอาโลด น้ำส้มน้ำส้ม หยิบบ่ไหวแล้วเพราะว่ามันหลายเมื่ออ่ะหยิบเอาโลดเอาหยิบเอาหยิบเอา นะน้ำส้มน้ำส้ม เบิดเอาขึ้นอยู่จ้าล่างน่ะจะไปขึ้นเขาเอาแม่พ่อมา เอาน้ำส้มพ่อ อามาอามามาทางนี้แน่ทางนี้แน่อ้าว น้ำส้มน้ำส้ม
ทะเบียนกไก่กไก่แปดเก้าแปดหนึ่งนะครับ รถตู้สีขาว
นะเด้อน้ำส้มจ้า ได้ อ่ะพี่ตังตัง
การทาง
อ่ะน้ำส้มน้ำส้ม
อยากขยับสักหน่อยนะครับ ขอยินดีต้อนรับครับ ผู้ใหญ่
อ่ะเอาให้เพื่อนหน่อยใครยังไม่ได้เอา
อยู่ไป
เอาเบิร์ดก็ยังว่าบ่ต้องบ่ต้องอีกถอยเขาโฮม อ่ะเอาเอา
ก็เราอยู่ทางนี้นะครับ เรียนเชิญ
ฮอดเบิร์ด
พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมา
อ๋อน้องว่าแตกหมดแล้ว
สะดวก รับโรงทาน เรียนเชิญนะครับโรงทานหลายๆ
ได้ไป อ๋อแป๊บเดียวหมดจ้าเจ็ดร้อยแก้ว
โรงทานก็หลายอย่างนะครับแต่ว่ามื้อนี้
หลอดอยู่ใส่ล่ะ หมดแล
ทางด้าน้
ว
ด้านในครัวทางหลังก็มีกัน
ฮะ มาไปไรมาจ้าขอบคุณค่ะเอาเหลืออันนึงเอา อ่ะพี่วีเอาหลอดอยู่ไหนมันแตก
ผู้ใดที่เปลี่ยนหลังคา
แป๊บเดียวอ่ะเจ็ดร้อยแก้วหมดแล้ว
ก็มีนะครับโรงทานอยู่ทาง
หมดแล้วค่ะ
รับเปลี่ยน ยับรถให้ทางทีมงานท่านสสสกุณาสารนันท์ ให้จักหน่อยนะครับ
มาดูบรรยากาศโรงทานบ้านดงห้วยเปื่อยนะคะ
เพราะว่า
อันนี้โรงทานกาแฟ
มีธุระที่เดินทางกลับ นะครับ
ของแม่คำฟ้องนี่เนาะแม่นบ่ แม่คำฟ้องนี่เนาะแม่หยัง อ๋อแม่มี่อ๋อแม่คำมี่โอ้
นะครับในงานนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ
ของแม่คำมีนะคะ
พ่อแม่พี่น้อง
อ่ากาแฟคุณแม่นะอ่า
หลายๆหมู่บ้านแทบทุกหมู่บ้านนะครับใน
นี่เด้อคุณแม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่
อำเภอบ้านม่วงนะครับ
นี่มีกาแฟ
เก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าหมู่บ้าน
นะคะอ่า
นี่ บ้านดงเปื่อยหมู่เจ็ดหมู่ห้าหมู่สิบเอ็ดนะครับ
ของเราแจกหมดแล้ว บ้านน้ำแข็งหมดโอ้รอนั่นนะคะน่า
ที่เจ้าวัด ทุกทุกท่านนะครับที่เดินทางมา
ลงทานน้ำนะคะ
นะครับเป็นลงทางที่ยัง
เบิดแล้วพ่อฮอนหันนาที
ขออภัยหลายๆนะครับ
เพิ่นบอกอันเขา
บ้านอ้างบอก
เอาน้ำส้มมาจ้า
โอ้ขออภัยหลายๆ
เบิดหมดแล้วอันนี้อะไรข้าวปุ้น
ที่ประกาศ
ลงทานอ่าเบิดแล้วเด้อจ้านี่เด้อ
โอ้ ไม่ก็ได้นะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
ใครที่ไม่พูดผิดคือ
ของแม่ติ๋ม
ใครที่ไม่พูดอะไรเลยนะครับ
ยังแม่
ให้คุณโมค่ะน้ำอ้อยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะน้ำอ้อยเข้มข้น
ก็ต้อง เราผิดไปธรรมดานะครับ
ติดตามใน YouTube นะเดี๋ยวไปดูเจ้าของงามๆเด้อ
พอหำยางนาคำก่อท่าน
โอ้นานๆนี่แต่งตัวสวยเด้โอ้
นะครับยางรถไปถึงเลย
ยบนน่ะ
ถ้ามึงบ่สวยแสดงว่ามัวแต่ผู้ชายบ่สวย
สวยค่ะสวยสวย
เบิร์ดละบ่สิริวัฒน์น่ะเบิร์ดละ
หมดแล้วค่ะโอ้ยข้าวจีนะคะนี่ข้าวจีนี่โอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยทุกคนค่ะ
หลังจากที่เราเพิ่นฉันภัตตาหารเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะ
โอ้
แห่ต้นนะครับ
ปั่นจนหน้าดำหน้าเละหมดเลย
ลองทานข้าวจีผู้ใดเนาะนี่ บ้านขี้เล็กเด้
บ้านกิเล็กบ้านกิเล็ก
อ
น้ำเนเด้อให้บ้านกิเล็ก
อ่าบ้านขี้เล็กให้บ้านขี้เล็ก
กัน
สาธุสาธุจ้าที่บ้านขี้เหล็ก ที่บ้านขี้เหล็กมีต้นมาด้วยนะนี่กำลังปั้นกันเลย นี่ อันนี้แม่หมกแม่หมก จ้าอันนี้โรงทานอย่างนี่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโอ้โรงเรียนต่างๆโรงเรียนต่างๆว้าวแม่หมก
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
โอ้โรงทานแกงหน่อไม้โอ้ยโอ้ยพ่อไปกินบ้านเขาได้ลูก
เอาแม่เอาแม่
โอ้ยโอ้ยอุ้มเอาน้องในเด้อโอ้ยอย่าให้ลูกเฮียเด้อ โอ้ยตั้งตั้งได้หรือยังน่ะเอาแกงหน่อไม้ไปกินบ้านเราด้วยนะ อย่าอย่าให้ลูกเฮียเด้อลูก อ่าโรงทานนะคะวันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ สาธุเด้อมาเอาบุญน้ำกันมามามาพี่ตันเดินตามแม่ โอ้โรงทานขนมนะคะนี่หจกเวียงชัยก่อสร้างของคุณกำนันเตียง เออ นี่เด้อจ้าเจ้าภาพเจ้าภาพ นี่ไงข้าวปุ้นคนสวยติดตามใน YouTube เด้อไปเบิ่งเจ้าของงามๆใน YouTube เด้อ โอ้โห
ขายดี
ขอขอให้ถูกหวยทุกงวดนะคะ แม่นบอกสวยคือกัน นี่ ขอบคุณขอบคุณ อันนี้โรงทาน ไอติมมันมาจ้าเนี่ย อ๋อของอันนี้พ่อสมใจเด้อนี่โอ้ของพ่อสมใจ ต้องพ่อไอติมก็ต้องแจกไอติมแล้วเนาะ <laughs> หมดแล้วขายดีเลยเบิร์ดไว้ อันนี้โรงทานแม่บ้านดงยางจ้าโอ้แต่บงูแม่โอ้
ส้มตำปูดองค่ะ
ปูดองนะปูปูนาเนาะแม่เนาะ
จ้าอร่อยแซ่บเวอร์
อร่อยแซ่บเวอร์สั่น ขายดีเด้ผุนน่ะจนเบิร์ด
ตำน้ำจนบ่ทัน
สาธุสาธุน้ำจ้า สาธุสาธุ อ่ะลูกโอ้สาธุฮอดโอ้ยลูกไหว้ด้วยโอ้นี่ โอ้อันนี้โรงทานเคฟด้วยนี่โอ้
เอาแม่
เบิดไปหลายอย่างแล้วเด้อจ้า ครัวมะนาวนี่ก็หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว โรงเรียนโรงเรียนสงสัยหมดแล้วนักเรียนพักกินหมดแล้วไปะ ที่ต่างๆได้อะไร รถนี้นะคะคนเยอะ แล้วเราไปดูบรรยากาศ
นะครับก็ขอ ขออนุญาตอีกนะครับประกาศรถ อยู่ทาง
ร้อนไหม อันนี้คือของเรานะคะ
ทางด้านด้านหลังโรงทานของภูผาขาวนะครับ
หมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวจะให้ออยเก็บขยะอยู่
ทะเบียนห้าเก้าศูนย์เก้านะครับ จ
เออัเหอะ
งหวัดเลยนะครับ
ลูก
ขออนุญาต ให้เคลื่อนรถนะครับเพราะว่ามัน
เดี๋ยวไปดูต้นเงินลูกไปดูต้นเงิน
วางการจราจรของ ของหมู่นะครับ นับพอเพิ่นออกได้นะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ก็ขอบคุณขอขอบคุณล่วงหน้านะครับ
โอ้มีบริการตัดผมด้วยเด้อนี่เด้อ โอ้ โอ้
นาคือสุไม่ใช่ปีก
โอ้ ขันอยากใส่บริการต้องต่อแถวบ่จ้า บ้า หัวจะเคยเห็นนี่ล่ะจ้า
นะครับชาวบ้านดงห้วยเปลือยก็ยินดีต้อนรับ
อ่าลงท่านตัดผม
ทางคณะจากองค์การบริหารส่วนตำบล ดงมะทองนะครับได้
ขอทางขอทางเออ
เดินทางมาหอดแล้วนะครับ
โอ้โห
อยากกินข้าวกินน้ำนะครับ
ต้องต่อคิวแม่นบ่จ้าเนี่ยจ้า
เชิญด้านหลังกองอำนวยการเลยนะครับเด้อ
โอ้โห
เพราะว่าโรงครัวเฮาตั้งอยู่ทางนั้นมันใกล้กัน
นี่ต้นเงิน
<laughs> นะครับก็ขอ
กองอำนวยการ
นะครับทาง ร้าน ศิริวัฒน์ ก่อสร้างหรือว่าศิริรัตน์ศิริวัฒน์รุ่งเรืองนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเออเพิ่นเฮ็ดโรงทานได้มือนี่นะ
เบิดแล้วจ้า แจกเบิดแล้วเด้อ
เพิ่นเฮ็ดไม่เฮ็ดโรงทานพร้อมนะครับมือนี้
โอ้ยหาหน้าที่เบิด
โดยการนำของ คุณคุณพอคุณครู่ครู่ผงเพิ่นนะนะครับ
จ้าไปดูโรงทานทางนี้นะ แม่จะไปถ่ายให้ เดี๋ยวไปถ่ายให้นี่บรรยากาศ
นะครับรถ
นี่
หมายเลขทะเบียนบใบไม้งองูสองห้าหกแปดนะครับ
โรงทานปู
บึงกาฬ
โอ้อยู่ทางพี่ตัวนี้
นะครับรถนะครับ
โรงทานปู
บใบไม้งองู
นี่ยังจ้าโรงทานปู โอ้ส้มตำเด้อคุณนะ โอ้แซ่บขึ้นแม่ค่ะละเนาะ
ทักทายกันแน่
อืม
ทำโมงเรา
พี่เซนแน่คุณพี่
เนี่ยมาทำรถท่าน
พี่เซนแน่ เอา
ทำรถท่าน
พี่เซนแน่
ทางรถขั้ว
แซ่บนัวก็ว่าไปแล้วเนาะ อ้าว
ไปช่วยกัน
อ้าวเออ
โรงทานของท่านดูคุณครูเขา
แซ่บที่สุดเลยเป็นบ่จ้า
ทางงานทำอุ้มนะครับ
ปลาร้าสูตรพิเศษสูตรเดียว
ทำอุ้มทางนั้น ผู้ใดอยากจะทานจะน้อยก็
ลงทานกาแฟ
เรียนเชิญทางโรงเรียนนะครับ เป็นทางโรงเรียนท่าน รถท่านสสจ พจนาท่าน
พ่อ
รถจะ
ทำบุญจ้าใส่หลับหมองเขียน
นะครับ
เนี่ย
ร้าน
เนี่ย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 
ศิริวัฒน์รุ่งเรืองนะครับ
คือตั้งไปทั้งเอิญมันก็เขียนทั้งคุณ เนาะ
ฮะ
คือตั้งไปคนละทาง
เนาะตั้งตั้งที่นอสัน
โอ้
อ้าว
ยุค ยุคดิจิตอลเนาะซุมื้อสำบายเฮ็ดหยังก็มีหลักฐาน
ไปติดอ่าติดตามใน YouTube นะคะ
ใส่โคพันล้านอ่ะ ว่าเห็นแล้ว ว้ายมันอยู่ใส่จันมันเด็ดหยังอยู่
คุณครูพาอยู่นะลุงนะคุณครูบอกว่า หาโมงก็มารับรถเด้อว่าซั่น ก็บ่ไปแล้วเนาะคุณครูก็อยู่นี่เบิดเนาะ
คู่กับหยุด
โอ้ขอบคุณมากครับ
คู่กับหยุดเพราะคนคู่
ให้ตาบ่
ไปคุณตาไหม
บ่ ให้คุณตาบ่ ขอบคุณมากครับ
ไปลูก
วัดว่ากูหงนั่นรวยรวยว่าท่าน
น้ำของโบลุ่น
เงิน
สิบแพ็ค
เงินเป็นกระตักกระตักอยู่ว่าท่าน
มาเสียยานี่ครับน้ำแกที่มา
ปลา
แพ็คหนึ่ง
นะครับคุณบัวรื่นคูเปอร์นะครับ
ปลา
เดินทางมาร่วมกิโลทุกรอบเนี่ย
สวยก็มานะคุณสวย
นะครับสามรอบ
คุณสวยไอ้พี่ต่างๆก็มาโอ้โทษโทษคุณยาย
ความเมืองความซื่นกับ มอบให้ท่าน พจนาถพานาราชนะครับ โดยในแม่เพื่อที่
เขาจี้นี่ล่ะขายดีก็มัว
นำหน้าขบวนนะครับขบวนเท่ากับ นำนำเพิ่นเป็นไปนะครับ
ข้าวจี่ขายดีเด้อค่ะ พี่ออยพี่ออยกำลังห่อข้าวจี่กลับบ้านค่ะ
นะครับพ่อแม่พี่น้อง ในช่วงนี้
พี่ออยกำลังห่อข้าวจี่กลับบ้าน โอ้ยอันนี้ล่ะของแซ่บโอ้โห
ตั้งเนี้ยผู้ใหญ่บ้านในของ
นะครับ
ฮะตั้งให้ยายเกด
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องที่
ลงทานแม่พาแล้วนี่ลงทานแม่พา
ทางมาร่วม
ข้าวเหนียวลำไยนะจ้าแซ่บแซ่บโมโมโม
จะหมดแล้วจ้าแซ่บแซ่บ
เอาข้าวเหนียวลำไยโม
จ้าจ้าเอาจักถ้วยนะจ้า
ตักไข่มุกตักไข่ถุงแหละนั่งกินอยู่นี่
โอ้
ใส่ถ้วย
เอาใส่ถ้วยแหละใส่ถ้วยแหละจ้า
ใส่ถ้วยบ่
ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอบคุณค่ะ
ทางมาเป็น ท่าน
จ้าจ้าหมูเด้อ
ใครบ้านเด็กที่เขาจะ
อะ
รวมรวมอยู่ด้านหลังกองอำนวยการครับ
กินได้
เรียนเชิญนะครับเอาอิ่มหนำสำราญสกอนแล้วจะไปฟ้อน
นั่นแล้ว เอาอย่าเพิ่งลูกมันจะหก
ไปย้อนนะครับ
อ่ะออยพี่ออยถือมันจะหก นี่ได้ของหวาน
เพิ่มพลังสกอน กระทรวง นะครับมารวมแห่
ธรรมสัญจรบ้านดงห้วยเปือ
รอบอุโบสถแล้วแล้วเขาก็มารวมถวายน้ำกันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาผู้ใดยังไม่กินข้าวกินปลาก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ย พี่ออยยิ้มอ่ะพี่ตังตังแจกแล้ว
คนละอันคนละอัน
น้ำ
ของที่
น้ำส้มนะคะน้ำส้มอ่ะหยิบเอาเลยค่ะหยิบเอาเลย
กองบินจะอยู่ทาง
น้ำส้มน้ำส้ม
ด้านหลังของกองอำนวยการ
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลย อ่าค่ะพี่ตังตัง
บอกนะครับ
วันนี้ร้านศิริวัฒน์มาแจกน้ำส้ม